เวียนหัว กลิ่นแรงชะมัด เหล้าทะเลทรายสามขวดที่ได้รับมาจากฮามูดีถูกวางเอาไว้บนโต๊ะ กล่าวกันว่าเป็นเหล้าที่กลั่นจากนมสัตว์ที่คล้ายวาฬทะเลทราย และเนื่องจากเดาได้ว่าชาโซฮีคงอยากจะลองชิม ฉันจึงหยิบติดมือมาสามขวด เธอชอบเหล้าถึงเพียงนั้น คิดว่ายังไงพ่อจะดื่มได้ไหม หวาน หวานมากๆ รสเหมือนโยเกิร์ตแต่เป็นสีใส ซอจีอายกแก้วพลางจ้องเข้าไป เหล้าด้านในใสเหมือนแก้ว เป็นข้อเท็จจริงที่ฉันก็เพิ่งทราบ เพราะตอนนั้นเคยดื่มในแก้วสีทึบ และบรรยากาศในงานเลี้ยงทะเลทรายก็มืดมาก ในฐานะเอลฟ์เธอไม่เคยเห็นเหล้าแบบนี้มาก่อน ข้าไม่เคยไปทะเลทราย ซอจีอาพูดพลางวางแก้วลง จินซอยอนที่ฟังเงียบๆมาสักพักจ้องหน้าฉันด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผิวคุณดำขึ้นมากแต่ผิวเดิมก็ขาวเกินกว่าจะเป็นคนทำงานกลางแดด ฉันก็มองมือของตัวเอง มีร่องรอยของผิวเกรียมแดดคล้ายกับเพิ่งไปพักร้อนที่ชายหาด ลิลลี่ที่นั่งเรียบร้อยอยู่บนโซฟายังคงมีใบหน้าขาวเนียน ขาวจนผิดธรรมชาติ ถึงจะไม่ได้ขาวเหมือนกระดาษก็เถอะ มอบความรู้สึกแปลกประหลาดเป็นบรรยากาศที่แตกต่างจากมนุษย์ชัดเจน ผิวขาวซีดนั่นช่างเหมาะสมกับตำนานแวมไพร์ที่ห้ามโดนแสงแดดเสียจริง ระหว่างที่พวกเรากำลังสนทนาจินซอยอนเอาแต่จ้องหน้าฉันด้วยสายตาที่เหม่อลอย ในมือถืออัญมณีสีแดงที่ฉันส่งให้ นี่คือหัวใจยักษ์หรอ หญิงสาวถอนหายใจยาว ไม่ใช่ถอนหายใจแบบสมเพชแต่เป็นความอ่อนเพลียหลังจากฟังเรื่องราวที่ยากจะทำใจยอมรับ คิดไม่ถึงว่าที่รักจะจัดการกับยักษ์ได้จริงๆ ตอนแรกซอจีอาไม่เชื่อ คิดว่าฉันเข้าใจผิด และทึกทักเอาเองว่าสัตว์ประหลาดตัวใหญ่คือยักษ์ของต่างโลก ตามตำนานที่ซอจีอาเคยได้ยิน ยักษ์คือนิรันดร์ชน ฉันต้องนำสิ่งนี้ออกมาเพื่อแสดงเธอจึงจะเชื่อ ได้ฆ่ายักษ์ ปลุกยักษ์ที่หลับไหลใต้ก้นทะเล และใช้เมล็ดพันธุ์ป่าเพื่อยกเมืองขึ้นมาบนโลก ฟังยังไงก็น่าเหลือเชื่อ จินซอยอนเอาแต่ก้มมองอัญมณีในมือโดยไม่พูดอะไร คล้ายกับกำลังลุ่มหลงในมนตรา ตึกตึก ชาโซฮีที่ก้มมองหัวใจยักษ์ตามจินซอยอนสะดุ้งกระทันหัน เศษเสี้ยวหัวใจยักษ์ยังคงเต้นอยู่ จินซอยอนมองดูอยู่สักพักก่อนจะค่อยๆหันมาทางฉัน ฉันอยากรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น คุณซอนฮูเห็นอะไรมาบ้าง ไปพบกับใครมาบ้าง ฉันอยากรู้จริงๆ ไม่ยุติธรรมเลยที่ฉันตามไปด้วยไม่ได้ ฉันไม่รู้ว่าจะบรรยายความรู้สึกอิจฉานี้ยังไง เหมือนกับพวกเราอยู่กันคนละโลก ฉันแค่ยิ้ม ถึงจะเห็นใจอีกฝ่ายแต่ความอิจฉาของเธอทำให้ฉันภาคภูมิใจอย่างบอกไม่ถูก ฉันลุกขึ้นยืน ลิลลี่ที่กำลังนั่งเหม่อในสภาพหน้าแดงเมื่อเห็นฉันยืนจึงรีบมองมา ลิลลี่ถ้าเธอยังไหวจะอยู่ต่อก็ได้ แล้วเจ้า จะไปนอน เห ชาโซฮีบ่นอุบอิบ จะนอนแล้วหรอ ไม่ นายคือพระเอกของงานนะ พระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้ว ฉันต้องนอนกลางดินกินกลางทรายมาหลายวัน บางวันก็หนาวจนเกือบจะแข็งตาย เธอเองก็ดื่มเบาๆและรีบเข้านอน ปลาคอสเนี่ยนะ นายรู้ไหมว่าฟันปลาคอสแหลมแค่ไหน เมื่อเห็นชาโซฮีเมาแทบไม่ได้สติ ฉันทำได้เพียงแค่ถอนหายใจ ขณะเดินขึ้นบันไดบ้านฉันหยุดฝีเท้าและหันกลับมาพูด จริงสิคุณซอยอน คะ จินซอยอนที่กำลังจ้องหัวใจยักษ์ด้วยใบหน้าเหม่อลอยเงยหน้าขึ้น ฉันวางของขวัญไว้บนโต๊ะทำงาน ของขวัญ ไปดูสิ ขณะเดินขึ้นบันไดไปชั้นสองฉันได้ยินเสียงฝีเท้าของจินซอยอน กล้อง พระเจ้า ใช่แล้ว ฉันฝากเขาเอาไว้นี่นา ฉันอดไม่ได้ที่จะยิ้ม เตียงประจำของฉันถูกนำไปวางไว้บนห้องนอน หลังจากดำรงชีวิตในทะเลทรายมานานกว่าสองเดือน ฉันไม่รู้จะอธิบายความพึงพอใจที่มีต่อเตียงสีขาวที่ถูกซักด้วยน้ำอุ่นยังไงดี วันถัดมาสมองของฉันแจ่มใสเพราะเมื่อคืนไม่ได้แตะเหล้าและจงใจไม่ตั้งนาฬิกาปลุก แขนขาเบาสบายขึ้นมาก แสงแดดแยงเข้ามาจากหน้าต่าง บนอีกหนึ่งเตียงผมของลิลลี่ยังคงแผ่เป็นพัดเหมือนกับทุกครั้ง เธอมีนิสัยชอบคลุมผ้าห่มจนถึงศีรษะ ยังมีห้องนอนอีกห้องไม่ใช่หรือไง ขณะคิดแบบนั้นฉันเดินออกไปข้างนอกและหยุดยืนอยู่หน้าอีกหนึ่งห้องนอน จากนั้นก็ส่ายหัวเมื่อได้ยินเสียงกรนดังสนั่นจากภายใน คงเป็นเหตุผลที่ลิลลี่มานอนในห้องของฉัน เมื่อเดินไปถึงชั้นล่างฉันเห็นซอจีอากำลังนั่งบนโซฟาพลางจ้องกาน้ำร้อนไฟฟ้า อรุณสวัสดิ์ ซอจีอาชำเลืองฉันพร้อมกับยกมือเป็นนัยว่าทักทาย ยังกับอยู่ในแชร์เฮาส์ ชาโซฮีนอนข้างบนสินะ และคุณซอยอนล่ะ กลับไปตั้งแต่เช้ามืด ได้ยินว่าต้องไปล้างฟิล์ม เธอเอาฟิล์มม้วนใหม่ใส่เอาไว้แทนแล้ว โค้ดไวโอเลตถูกยกเลิกหรือยัง ค่อนข้างผิดคาด ซอจีอาส่ายหน้า แล้วเธอกลับไปได้ยังไง ได้ยินว่าประตูมิติปิดอยู่ เป็นถึงพนักงานบริษัทคงมีสิทธิพิเศษอยู่หรอกมั้ง ฉันพยักหน้าด้วยความกระจ่าง หลังจากตักกาแฟผสมลงไปสามช้อน ซอจีอาพูดขณะเทน้ำร้อน นี่ก็เช้าแล้วแต่กลับยังไม่มีประกาศแจ้งอะไรเลย พวกโอวิกจมูกไวเหมือนกันนะเนี่ย ซอจีอาก็มองแก้วกาแฟด้วยสายตาเหม่อลอยสักพัก จากนั้นก็พบความผิดปกติในคำพูดของฉันและเงยหน้า อะไรคือจมูกไวที่รักช่วยอธิบายหน่อย ตุบ ฉันนั่งลงบนโซฟา ไข่มุกจากผีตัวเมื่อวานยังคงอยู่ในกระเป๋าเสื้อ สัมผัสได้ถึงความเย็นจากมันแต่ไม่ใช่แค่ความรู้สึก เพราะไข่มุกเย็นจนมีไอน้ำเกาะผิว ขณะเตรียมอธิบายให้ซอจีอาฟังเสียงประกาศดังมาจากในหมู่บ้าน จากสำนักงานใหญ่โอวิก ทางเราจะยกเลิกการปิดประตูมิติชั่วคราว หากผู้ใดยังอยู่ในเบสแคมป์กรุณารีบลี้ภัย ทางเราไม่ได้บังคับแต่ขอเตือนว่าโอวิกจะไม่รับผิดชอบปัญหาส่วนบุคคลที่เกิดขึ้น ขอย้ำอีกครั้ง ผู้ใดที่ยังอยู่ในเบสแคมป์ ดูเหมือนโอวิกจะส่งทีมรับมือสถานการณ์ออกมา คงได้ยินข่าวลือที่ฉันจัดการผีในหมู่บ้านไปแล้ว จึงพยายามอพยพคนออกจากบ้านเรือน ฉันส่ายหน้าเงียบๆสักพัก ไม่มีเสียงดังมาจากชั้นสอง ดูเหมือนว่าพวกเธอจะหลับเป็นตาย เมื่อคืนคงเมากันหนักมาก ฉันลุกขึ้นยืน ไปดูกันไหม ซอจีอาที่ทำตัวนิ่งๆมาสักพักยืนขึ้นพร้อมกับสวมเฮดโฟน พวกเราตรงไปยังเบสแคมป์ทันที ที่นี่ยังคงมีสภาพเหมือนเดิมแม้ว่าฉันจะไม่อยู่ สองสาม เดือน ข้อแตกต่างเดียวก็คือบรรยากาศไม่ได้สงบสุขเหมือนเคย หลังจากได้ยินประกาศครั้งแรก ผู้คนก็แทบจะหนีออกจากหมู่บ้านกันหมด ต่างคนต่างวุ่นวายอยู่กับการเก็บกระเป๋าต่อแถวเข้าประตูมิติ เอาอีกแล้ว พักนี้มีประกาศบ่อยนะ จะชดเชยความเสียหายยังไงเนี่ย เฮ้ย ไม่รู้หรือไงว่าการหยุดร้านหนึ่งวันทำให้ขาดรายได้ไปเท่าไหร่ แม้ผู้คนจะตัดพ้อแต่ก็ตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตตัวเองดี ยุนมินจีเดินเข้าไปหาทีมจัดการของโอวิกที่กำลังนำทางขบวน ทุกคนคงเหนื่อยสินะ รับกาแฟไหม ขอบคุณแต่ไม่เป็นไร ยุนมินจีพยักหน้าพลางดึงแก้วกระดาษกลับมา จากนั้นก็กลับไปในโรงแรม ท่าทางคงจะไม่ลี้ภัย เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมาก ใบหน้าสวมรอยยิ้มธุรกิจไว้ตลอดเวลา เหมือนกับตอนที่ถูกฮวานตามตื้อ หลังจากกลายเป็นเจ้าของโรงแรม ฉันสัมผัสได้ว่าเธอกระตือรือร้นมากขึ้น ฉันเดินเข้าไปหาคนที่น่าจะเป็นหัวหน้าทีมจัดการ สตรีผมสั้นสีน้ำตาลวัยสามสิบตอนต้นกำลังยืนออกคำสั่งเสียงเครียด ก่อนจะรีบทำความเคารพหลังจากหันมาเห็นฉัน เออเออฉันชะงักเล็กน้อยจนลืมเรื่องที่จะพูดไปชั่วขณะ ทางเราได้ฟังเรื่องราวมาแล้วค่ะ ดิฉันจูยอนซอ หัวหน้าหน่วยเอ็กเซอร์ซิสที่สอง พวกเราคือทีมรับมือกับตัวตนเหนือธรรมชาติ คุณคือผู้ที่จัดการกับตัวตนเหนือธรรมชาติที่บุกรุกหมู่บ้านสินะคะ เป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งอีกครั้ง ได้ยินคำชมซึ่งหน้าแบบนี้ทำเอาฉันพูดไม่ออก ซอจีอาจึงเป็นฝ่ายพูดแทน ทำไมถึงยังลี้ภัยชาวบ้าน ผีตายไปแล้วนี่ เครื่องตรวจจับของบริษัทยังคงตรวจพบสัญญาณตัวตนเหนือธรรมชาติ แม้ว่าผีจะถูกจัดการไปแล้วค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไปสัญญาณก็ยิ่งรุนแรงใช่ไหม ได้ยินคำพูดของฉันหัวหน้าทีมจูยอนซอเบิกตากว้าง เธอหยุดหายใจไปสักพักก่อนจะพูดต่อ ใช่ค่ะ สัญญาณรุนแรงขึ้นจากตอนแรก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้รับรายงานมาว่าคุณซอนฮูกำจัดผีไปแล้ว แต่ทางเรายังคงตรวจจับพลังงานที่แข็งแกร่งได้ เบื้องบนจึงสั่งให้อพยพค่ะ ฉันล้วงไข่มุกออกจากกระเป๋า ผีที่ตายไปเมื่อคืนทิ้งเจ้านี่เอาไว้ ฉันรู้จักสิ่งนี้ดี เป็นไข่มุกเม็ดเล็กที่หากไม่ตั้งใจก็ยากจะสังเกตเห็น แต่มีเหตุผลที่ฉันต้องก้มเก็บมันขึ้นมา คุณรู้จักไหม จูฮยอนซอจ้องสักพักก่อนจะส่ายหน้า มันคือแก่นของผี แก่น ปกติแล้วผีจะไม่มีแก่น ไม่มีทางที่ร่างกายของพวกมันจะสร้างจากวัสดุแข็ง จูฮยอนซอปิดปากเงียบเพราะไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไร มีผีแค่ชนิดเดียวที่มีแก่น นั่นคือผีมีบ้าน บ้านหรอ เธอคิดว่าบ้านของผีหมายถึงอะไร ฉันเลื่อนไข่มุกขึ้นมาในระดับสายตา จากนั้นก็มองไปรอบๆ หลุมศพ ซอจีอาที่ยืนฟังมาสักพักเป็นฝ่ายตอบ โดยทั่วไปแล้วในหนึ่งชุมชนจะมีบ้านอยู่หลายหลังใช่ไหม เป็นเหตุผลที่วัฒนธรรมส่วนใหญ่ไม่ได้สร้างแค่หลุมศพเดียว สุสาน ฉันพยักหน้าให้กับคำตอบของซอจีอา ทำเลที่ตั้งของเบสแคมป์ค่อนข้างแย่ที่นี่อาจจะเป็นสุสาน หรือถ้าไม่ใช่ตรงนี้ก็เป็นบริเวณใกล้เคียง จูฮยอนซอที่ยืนฟังเงียบๆโดยไม่แทรกข้อโต้แย้งใด มิอาจเก็บซ่อนความสับสน ทำไมถึงได้ข้อสรุปแบบนั้นคะ ฉันพอจะเข้าใจว่าอาจจะมีหลุมศพอยู่แถวนี้ แต่กับสุสาน ฉันนำมาเชื่อมโยงไม่ได้เลย อ่ะ ฉันยื่นไข่มุกไปทางจูฮยอนซอ จูฮยอนซอมองมันสักพักก่อนจะยื่นมือเข้ามาใกล้ อากับกิริยาเผยความหวาดกลัวเล็กน้อย เธอค่อยๆใช้ปลายนิ้วสัมผัสจนกระทั่งตกใจกับความเย็น จูฮยอนซอรับไข่มุกไปถือ ลองใช้ตามองผ่าน วินาทีที่ไข่มุกซ้อนทับกับการมองเห็น วินาทีที่เธอมองโลกผ่านไข่มุก อ้า จูฮยอนซอตกใจจนเกือบล้มเสียหลัก กิ้ง ไข่มุกตกลงบนพื้นและกลิ้งเล็กน้อย จูฮยอนซอรีบควักไม้กางเขนออกมาจากเสื้อและกอดเอาไว้ในอ้อมแขนแน่น พระบิดาผู้สถิตบนสวงสวรรค์ ข้าแต่นามของพระบิดาอันศักดิ์สิทธิ์ ซอจีอาค่อนข้างกระอักกระอ่วนกับการตอบสนอง ปกติแล้วเธอเป็นคนเก็บสีหน้าเก่ง แต่ในครั้งนี้อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วชนกัน คังซอนฮูดูชอบใจ อาจเพราะเป็นความตั้งใจของเขาตั้งแต่ต้น มีเพียงคนเดียวที่กล้าแกล้งคนอื่นในสถานการณ์แบบนี้ คนทั่วไปอาจจะขยาดกับความน่ากลัว แต่สำหรับเขาแล้วตรงกันข้าม ทุกสิ่งในต่างโลกล้วนน่าสะพรึงในสายตาของคนทั่วไป แต่กับคังซอนฮูความน่ากลัวคือเชื้อเพลิงสำหรับความบันเทิง ซอจีอาชื่นชอบที่จะเฝ้าดูอีกฝ่ายจากมุมมองบุคคลที่สาม ครั้งนี้ก็เช่นกัน เธอกำลังคาดหวัง ถ้าคังซอนฮูทำตัวผ่อนคลายแล้วก็ แปลว่าเขาไม่กลัวปรากฏการณ์ที่ตัวเองไม่เข้าใจ เธอเชื่อใจคังซอนฮูมานานแล้ว จึงถามออกไป มันคืออะไร คังซอนฮูก้มหยิบไข่มุกและนำมาวางไว้บนตาของซอจีอา ซอจีอาเกือบจะแหกปากกรีดร้อง แต่สุดท้ายก็ทำแค่ยกมือมาปิดปาก โลกที่มองเห็นผ่านไข่มุกคือสุสาน แทนที่จะเป็นตึกและรั้วของเบสแคมป์ที่นี่เต็มไปด้วยวัชพืชและต้นไม้ สุสานเก่าเสื่อมโทรม และผู้คนที่เตร็ดเตร่ไปมาไม่ใช่กลุ่มคนเป็น ซอจีอาผงะถอยหลัง ไข่มุกตกจากดวงตา การมองเห็นกลับสู่ปกติอีกครั้ง แม้จะแค่ครู่เดียวแต่ซอจีอาบอกได้ทันทีว่าเธอเห็นอะไร เพราะมันคือโลกที่ถูกพรรณนาเอาไว้ในตำนานบ่อยครั้ง ซอจีอาได้เห็นโลกแห่งความตาย คังซอนฮูกล่าวขณะสอดไข่มุกกลับเข้าไปในเสื้อ ในอดีตที่นี่เคยเป็นสุสาน คงจะอยู่ใต้ดินน่ะ คังซอนฮูล้วงหยิบเข็มชี้ออกมาจากเสื้อ จากนั้นก็นำอัญมณีสีฟ้าออกมา ถึงจะเป็นแค่อัญมณีแต่ซอจีอาทราบดี หากคังซอนฮูปรารถนามันจะกลายเป็นดาบตัดนิรันดร์ เธอจึงผุดหนึ่งคำถาม ที่รักรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง ไม่ว่าจะมองมุมใดก็ไม่ใช่ความรู้ที่คนเป็นจะมีได้ สำหรับคนเป็นผีคือศัตรูที่โจมตีใส่พวกตนด้วยความอาฆาตเคียดแค้น ยากที่จะสืบหาข้อมูลใดเพราะโลกแห่งความตายไม่มีทางเข้า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในสมัยโบราณกล่าวกันว่ามีจอมเวทในตำนานผู้หนึ่งพัฒนาศาสตร์หมอผีจนสำเร็จ แต่นั่นถูกมองว่าเป็นตำนานผีที่เหลวไหลที่สุด ซอจีอาจ้องหน้าคังซอนฮู สายตาของคังซอนฮูกำลังนึกทบทวนอดีต คลำหาชั้นหนังสือในความทรงจำเพื่อเรียกดูประสบการณ์อันเลือนลาง จนกระทั่งเปิดปากพูด ฉันอาจจะเคยมีประสบการณ์มาก่อน โลกแห่งความตายเนี่ยนะ กำลังจะบอกว่าเคยเข้าไปมาแล้วหรอ คังซอนฮูไม่ตอบ